สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แต้วเผยได้คุยกับดีเจมะตูม กักตัวครบ 14 วันแล้วล่ะครับสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรซึ่งผลตรวจเชื้อ 3 ครั้งก็ออกมาเป็นลบทั้งหมดงานนี้เลยทำให้เพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนคลับเบาใจล่าสุดเจ้าตัวได้โฟนอินผ่านรายการรีวิวบันเทิงเพื่ออัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดซึ่งในส่วนดราม่าร้านกาแฟนั้นสาวแต้วก็บอกเลยว่าไม่มีข้อแก้ตัวยอมรับว่าเป็นความประมาทเลินเล่อและละหลวมของตัวเองดังนั้นก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆรวมถึงขอโทษร้านที่ไปและยังได้เล่าถึงเพื่อนอย่างดีเจมะตูมเตชินที่ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยจะเล่าว่ายังไงไปฟังกันเลยครับถามว่าเมื่อกี้น้องแต้วได้พูดมาว่าได้มีโอกาสคุยกับดีเจมะตูมด้วยใช่ไหมคะแต้วตอบว่าใช่ค่ะก็คุยกันเรื่อยๆถามว่าตอนนี้ดีเจมะตูมเขาเป็นยังไงบ้างคะแต้วตอบว่าเขาก็ค่อนข้างโอเคนะคะเราก็คุยแบบอัปเดตอาการคือแต้วก็ฟังข่าวมาเหมือนกันเหมือนแต้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากรู้แล้วแต้วก็คิดว่าเขาคงจะมีคนคอยถามเยอะก็ไม่ได้อยากไปรบกวนเขาเยอะอะไรแบบนี้ค่ะก็เหมือนได้ยินข่าวมาว่าโหอาการเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอฟังจริงๆแล้วเขาค่อนข้างโอเคนอกจากความเครียดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะไม่นิดก็ได้เพราะว่าแต่ว่าเรื่องของจิตใจกับร่างกายมันเกี่ยวกันแล้วบางทีเครียดมากๆมันก็ส่งผลกับร่างกายเพราะฉะนั้นก็อัปเดตอาการคุยให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะตอนแรกเป็นฝั่งแต้วให้กำลังใจมะตูมไม่ต้องเครียดไม่ต้องเอามาใส่ใจเยอะมากรักษาตัวรักษาชีวิตก่อนดีกว่าแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นช่วงหลังมะตูมให้กำลังใจแต้วแทนค่ะสรุปว่าตอนนี้ดีเจมะตูมก็ไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วงค่ะนอกจากความเครียดจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเอาเป็นว่าตอนนี้ก็พักรักษาตัวให้หายเนอะส่วนเรื่องความผิดก็ต้องว่าไปตามผิดเมื่อหายเมื่อไรก็คงต้องมีการรับผิดชอบภายหลังแน่นอนเพราะยิ่งเป็นคนของประชาชนยิ่งต้องมีบทลงโทษที่ชัดเจนเพราะจะได้เป็นตัวอย่างให้กับสังคมได้เชื่อว่าตอนนี้กระแสดราม่าก็เบาลงแล้วล่ะค่ะเพราะมะตูมก็เคยเปิดใจว่าหลังจากหายแล้วก็พร้อมรับผลของการกระทำทุกอย่างท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ